อันนี้คือจุดสังเกต พระแท้อีก เส้นสายบาทเนี่ย จะมีความชัด ที่ลูกศรชี้เนี่ยแหละ 1 2 3 3เส้นเนี่ยแหละ เพราะของปลอมเนี่ยจะ เส้นสายบาทบางทีก็จะ แบนกว่านี้แบน คือเหมือนไม้บรรทัดเลยก็มี หรือไม่ก็ สั้นไปก็มี คือจะมีความชัดแล้วก็มี หรือถ้าตอบง่ายๆคือ จะต้องมีของแท้มาเทียบ แต่จะบอกคร่าวๆเฉยๆวิธีดูถ้าไม่มีของแท้เทียบ คือเส้นสายบาทจะมีความชัดแบบนี้ ถ้าปลอมเนี่ยก็จะแบน เหมือนไม้บรรทัดก็ได้ หรือเหมือนแฟลชไดรฟ์ก็ได้อะ